สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพันปอมนิธิสารครับ
สวัสดีครับ ผมกับพันศักดิ์ครับผมวิถีอีสานครับผม
ปั้นปลาอีเสีย เมื่อ
พันพันถาวิถีอีสานครับพี่น้องครับก็คือ
ครับ
พันเต้นวิถีอีสานครับพี่น้องครับก็คือเมื่อนี้ทีมงานวิถีอีสานเฮา
ครับผม
กาดีอกดีใจหลาย
ดีใจแล้วครับ
มีของเสื้อไผ่มาจากแฟนคลับ เอฟ ซี มาโอ้ยคือดีใจไรเลยครับ
มาไก่ครับพี่น้องครับมาจากกรุงเทพครับผมกัน
มาจาก
อันนี้เป็นครั้งแรกที่วิถีอีสานเฮาได้รับของฝาก
ครับผม
ก็คือเพิ่นส่งมาไก่
กระจับมันอีหยังครับว่าได้เปิดเบื้องนะครับตอนนี้
ครับก็อยากเปิดให้แฟนคลับเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับก็คือเป็นครั้งแรก
ครับ
ที่เราได้รับของของขวัญของฝาก
ครับ เพราะนั้น ว่าอิหยังดอก
ครับผม
ตั้งแต่เป็นวิถีอีสานมา
คือว่านั่น
ครับผม
ก็รู้สึกว่าดีอกดีใจหลายนะพ่อเนาะ
โอ้ดีใจแล้วครับ
ดีใจดีใจ
ที่แฟนคลับเพิ่นก็
อ้
โอ้
ฮักเฮา
า
ครับ
แฟนแฟนคลับเขาจะมาหลายดิ
สนับสนุนเฮา ครับแล้วก็มีของต้อนของฝากนะโอ้ดีใจหลายครับพี่น้องครับ
ครับคือสิมีกำลังใจเฮ็ดไปให้พ่อพี่น้อง
ได้เบิ่งได้ชมผลงาน
ได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปเรื่อยนะครับ
ครับแต่ละผลงานของวิถีอีสานเฮา
ขออย่างเดียวจะสะเพาทีมวิถีอีสานนะครับ
ครับ
เนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดเลยคำนี้
ก็คือ สิทำงานไปเรื่อยแหละครับ
ครับผม
เดี๋ยวมีสองบ่ครับ โอ้
บอกไงว่าอันที่ใส่นี่นี่มีแต่ของแฟนคลับ
<laughs> ครับ
มีแต่ของแฟนครับคำนี้เนี่ย
นี่ก็ ของแฟนคลับนะครับเนี่ย
ครับผม
เนี่ย
ครับผมอันนี้
เบิ่งเลยครับนี่แฟนคลับมาจากทางร้อยเอ็ดครับ
โชว์โชว์
อันมามาจากไหนครับผม
เพิ่นฝาก หามาหา
เนี่ย
ของของพี่โก้ครับ
ครับ
อันนี้คือของพี่โก้ร่างละเอียด
พี่โก้
ครับ
ครับผม
นะครับเด้อขอขอบคุณเพื่อนหลายๆครับ
ครับผม
ก็คือเป็นฝากคามา
ขอบ ขอบ
ครับผม
แล้วเสื้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่โก้
เสื้อ
ก็ได้
มาจาก
เสื้อนี่ของคุณคู่เกตกับคู่อากับกับของพี่กุ้งเพิ่น
ครับ
ครับผมเนี่ย
ก็คือมาจากทาง
มามาจากกัน
บอกง่ายว่ามาจากทางนางรองบุรีรัมย์เฮา
นั่งร่องบุรีรัมย์เลย
บุรีรัมย์ครับผม
โอ้ยบารมีของใส่อยู่นี่มีแต่ของพระราชทาน
สุดยอดเลย
ครับผม
ตัวนี้ <laughs> มีแต่ของฝากของต้น
คือว่าขนมมาให้แล้ว
นาย
ฝากของต้น
ทีมงานผมนี่ต้องใส่ดิครับบ่ให้แฟน
ครับ
นาย
ผมผมนี่เสียอกเสียใจว่าให้แล้วเป็นหยังคือบ่ใส่
กัน กันกันกันเฮาบ่ใส่นี่คือว่าเขาจะเขาจะด่าเฮาดิ ต้องต้องใส่
เพิ่นกับเพิ่นกับบ่ด่าดอกแต่ว่าเพิ่น
ต้องใส่เขาเจ้าเห็นดิ
ครับเพิ่นกับบ่ด่าดอก แต่ความหมายคือใส่เห็นเพิ่นก็ดีอกดีใจเนาะ
ก็เพิ่น
ครับผม
ที่ว่า
ด่าเพิ่นบ่ด่าดอกคือเพิ่นเอาให้แล้วเฮาก็ต้องใส่ให้เพิ่นเห็น
ครับเพิ่นบ่ด่า ครับ
ครับ
เพิ่นจึงมีกำลังใจที่ส่งของไปให้แล้วมันบ่ได้สูญหาย
มันแม่นมันแม่น
แม่นครับพ่อ
มันแม่นบ่ลุงปอม
ครับ
ครับแต่ว่ามื้อ
แม่น
พันปอม
นี้
เดี๋ยว
มื้อนี้เนี่ยพานถารักน้ำยาไปหน่อย
ครับ
หนักหนักจังหน่อย
ครับบ่เป็นหยังหรอกครับ
บ่ บ่ไงว่าบ่ครับ มันบ่แม่นลิ้นพันเป็นลิ้นหมื่นแบบนี้
อันอัน
ปกติคำกินเท่านี้นี่เป็นลิ้นพันแน่อันนี้
อันอันนี้
อันนี้ลิ้นหมื่นแล้วครับสำหรับพานถาเฮามื้อนี้
ผมขอขอตัวหลายๆเด้อครับ
นี่ครับพี่น้องครับก็คือ
เดี๋ยวผมจะ
มีแต่ของฝากของต้นเฮา
ครับ
แต่ว่าก็ลืมอีกบ่ได้ครับ พี่น้องครับก็คือ
พันถาครับพันถา
มื้อนี้ก็คืออ่าเป็นมื้อนี้เนาะ
ครับผม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่พ่อวันที่ยี่สิบห้า
มื้อนี้ยี่สิบห้าบ่
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้ามีไอ้ยี่สิบห้าเมษาครับพี่น้องครับ
ครับครับ
ก็คือต้องขอขอบคุณเจ้น้อย หรือว่าพี่น้อยเฮาครับพ่อครับเพราะว่าเพิ่นได้โอนเงินมา
ครับ ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงเฮา
ครับผม
ครับเพิ่นโอนเงินมาซอยเป็นค่าน้ำยาค่าขนมมาสำหรับให้ทีมงานวิถีอีสานเฮาก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อยครับ
ครับ ขอบคุณ
ครับ
ครับ
หลายครับ
ครับ
ผมขอบคุณหลายๆเด้
ทีมงานวิถีอีสานก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้การสนับสนุนทีมงานวิถีอีสานเฮา
อ อาจารย์ก็ได้
ทุกคนก็ได้มีกำลังกำลังใจนะพ่อเนาะ
ครับผม
สนับสนุนนั่นวิถีอีสานแน่เด้อ
ที่ว่าเอ็ดไปแล้วก็ ครับเออให้พ่อให้พ่อถามพ่อถ้าเป็นหยัง
กันใจพอบอกของเลย
เออว่าจะคัดกันอยู่นะแล้วเพราะว่าเป็นเขาปัจจุบันเอ้ยฟังไผเนาะ
วิถีอีสานนั่น
ครับ
อาจารย์ คือว่าอาจารย์มาเยี่ยมมัน วิธีสารแล้วกัน
ว่าง่ายว่า ว่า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 ง่ายว่าจังซี่ผมผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ผมขอเว้าซะเป็นหยัง
ครับ
ครับผมเพราะว่าตั้งแต่เป็นวิถีอีสานมาเนี่ยก็มีอ่าคุณครูเกตนะครับเนาะที่เพิ่นมาหาเฮาก่อนหมู่
เนี่ย
แล้วก็ต่อมากับอาจารย์หนุ่มหรือว่าครูหนุ่ม
ครับ
เนาะครับเนาะเพิ่นก็มาจากขอนแก่นคุณครูเกตเพิ่นก็มาจากบุรีรัมย์นางรอง
ครับผม ครับ
แล้วก็ต่อมาก็เป็นพี่โก้มาจากร้อยเอ็ดครับผมครับ
ครับผม
ครับที่แฟนคลับเพิ่นมาหาเฮาเฮาก็ดีอกดีใจหลายครับพี่น้องครับ
โอ้ดีใจครับเห็นแฟนคลับมาบ่ได้ทอดทิ้งกันที่ว่าหมู่ผมเฮ็ดไปนี่ก็มีกำลังใจแหละครับ
เพราะว่า ครับที่มีกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะบ่เนาะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าเฮาอยากถ่ายทอดวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของเฮาแหละก็คือเป็นแบบนี้แหละแม่นบ่พันทัก
ครับผมเป็นว่าแฟนขับมาเนี่ยเออถ้ามันบ่มีของฝากของตอนหรือว่าจังใดจังใดเพิ่นก็มีมาฝากมาตอนก็มีอยู่ประจำก็คือว่าขอบอกขอบใจหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณหลายๆครับที่ให้การสนับสนุนแฟนคลับ
ถ้าเหยาเหยาด้วยครับเหยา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 
ของวิถีอีสานเฮา ครับผม
เกถาเหยาเหยา
อ๋อ โอ้ยจะเรียนนอนกันเนี่ย
อ๋อบ่เป็นหยังครับพันถามมื้อนี้เพิ่นเมาก็จะถือซ่านพี่น้องเนาะก็ฮู้ๆก็เห็นเห็นกันอยู่ทุกคลิปทุกตอนที่ผ่านมาแหละครับพี่น้องครับ
ครับผม กันผมบ่กวนคนเด้อครับ
ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เฮาเฮาก็สิมาเปิดของขวัญ อันนี้มาจากอ่าของคุณพี่นะครับผมว่ากิตติกิตกิตติกูล
เนี่ยใกล้ๆ
กิตติคุณ
กิตติกูลยอดพิกุลครับผมครับเอ้ยมาจากไสครับตลาด
ยอดพิกุล
ไปซื้อของมาให้ยายไว้
ผู้ ถนนเทิดเทิดไทยบ่นี่
เออเดี๋ยวจะเขาไว้นะ
ทอดไทยแขวงบางยี่เรือเขตนนทบุรีกทมครับผมครับเพิ่นก็ส่งมาให้
มาจากกรุงเทพ
แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง
ครับ
ว่าเนี่ยหูจักอยู่ว่าเป็นนี่ยัง
ค่อย
เอา
ตอนเนี้ย
กัน
ขึ้นว่าเป็นหยังเอาพันศักดิ์ว่าบ่แม่นธรรมดาเด้อหนักเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง ตอกติ๊กตอกบ่แม่นนะบ่มีเสียงนาฬิกานะ
เออ บ่มีครับแฟนคลับวิถีอีสานเฮาบ่มีมีแต่คนรักคนแพง
ก็จังว่าก็
ครับ
ครับมีแต่เพิ่นส่งแนส่งแนวดีๆมาให้เฮา
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้
เอาเอาเสียซะ
ครับผมครับ
อครับไปทำงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองหรือว่าให้เป็นเฒ่าแก่ให้มีเงินมีทองหลายเด้อครับ
ครับ ก็ให้อยู่ดีมีแฮงพร้อมแฟนคลับของวิถีอีสานเฮา
ครับผม
ก็บ่อยากให้มีโรคมีภัยให้อยู่ดีมีแฮงให้อยู่ร่วมกันไปเถิงเนาะพ่อ
วิธีสารนั่น
แม่น
เนาะ
สร้างสร้าง
ครับ
อยู่อายุยืนยาวอยู่ร่วมกัน
สร้างให้พวกผม ให้ให้อยู่ได้เด้อครับ วิธีสารน่ะ
เอาเอาว่าผมว่าฟังผมเว้าซะเป็นหยัง
ครับ
ครับเพราะว่าฟังเว้านี่คุณพ่อเพิ่นก็เมาแล้วสำหรับพ่อถาหรือพานถาเฮาพี่น้องครับมื้อนี้ก็นักน้ำยาจักหน่อยว่าซั่นว่า
ครับ ก็คือว่าล่ะครับเพิ่นเกี่ยวข้าวมื้อนี้บ่ทราบว่าเพิ่นดอกครับ
เฮ้ยเพิ่นหมานเพิ่นหมานเพิ่นหมาน
เพิ่นได้ข้าวหลายครับได้ข้าว
เปิ้นมัน
สองอุ้มบักใหญ่แล้วครับ
โอ้มัน
สองอุ้ม
ครับ
มัน
กะสองกะสองตัน
ครับสองตันสามตันพุ่นละ
เอ้ยก็ถือว่าหมานพอสมควร
บ่ บ่แม่นลื่นมือหนองลื่นล่างแล้ว
ครับ
ถือว่าบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับก็ถือว่านั่ง
เตรียม
ครับ
กันไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือบัดนี้เฮาก็สิมาเปิดของขวัญ
พ่อไปซื้อไว้ เนี่ยเนี่ย
บัดนี้เฮาก็สิมาเปิดของขวัญเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
บัดนี้ให้พันศักดิ์หรือว่าให้คุณพ่อปอนผู้เปิดเพราะว่าเพิ่นเป็นหัวหน้าทีม
เอาให้ เป็นหัวหน้าทีมครับผมเอาเชิญ
ครับ
ครับ
เชิญครับ
หัวหน้าเทพเพิ่น
ว่าไงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นอีหยังก็สร้างเฮาดีใจเบิด
ครับผมเอา
มาแต่แฟนคลับเพิ่นส่งมาให้มีกำลัง
ครับผม
ครับขอบคุณหลายนะครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ
กำลังใจที่ทำงานต่อไป เอ้
ครับ
เอา
ยนี่ครับ
ผม
ครับครับ
ว่าไงว่าให้เพิ่นเปิดผู้เปิดพิธี
เออ
ครับ
อืม
ผู้หลัก
เฮ็ดได้เนาะ
ยังไงเนอกบ้านเนี่ย
ผู้ใหญ่
เปิดไว้เนาะ
มันเปิดแล้วครับทางนี้เปิดแล้ว
เฮ็ดจังไดเนาะบ่ได้เนาะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ทางนี้เด้
อืม
แอนแอนแอน
เรียบเบิดจะโอ้
โอ้ เอารุ่นมึงนะครับรุ่นมึงนะ
ข้างหน้าเลยวะ
เอากันผู้เราจะยัง
เออเออหนาวนะ
อืม
เฮ้ยค่อยๆเปิดนะพี่ยัง
โอ้
โอ้ของ
โอ้
ของมีคม
ตาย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 
อ่า
นี่เจ้าของมีคมนะครับบาดเลย
กำลังต้องการเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
กำลังต้องการเลยเนาะพ่อ
ครับผม
ไป
ตายตายตาย
อย่างเนี่ย
เป็นยังอ่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาได้เนี่ย
โอ้
โอ้ยของหัวมาลายครับพี่น้องครับ หัวมาลายพี่น้องไป
โอ้จะมาเสนอเต้ดิ
ว่าว่ามันบ่แม่น
อย่างครับ เอ้ยของมีคมครับผมเพิ่นมีกระดาษนะพ่อเบิ่งกระดาษทุกคนว่า
นี่แหละครับ
เอาอันอันอัน
เอามันไผซื้ออ่านหนังสือ
แนวที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่หมดปีมาศาสตร์ครับคืออันนี้แหละครับมันดีที่สุดแล้วครับ
อัน อันพันฐานอ่านหนังสือบ่ออกบ่เอา
เอ อ อ่ะผมขออ่านเอง
เอามีด
ครับผม
อ่ามีดหกเล่มครับผมครับให้พาน พานถาพานปอมพานเต้น พานพรมพานศักดิ์พานสารครับผมก็คือแฟนคลับเพิ่นส่งใหม่ทุกคน
ครับ
เพราะว่าเป็น พานเฮาพ่อ
ครับ
เห็นครับเอามาโชว์พี่โชว์น้องเพิ่นเอ้ยนี่ครับพี่น้องครับนี่สุดยอดเลยนี่พ่อ
ครับแม่น
กำลังต้องการเลย
ครับ
เอสยูเอสกินหนึ่งขาบ่ได้ครับพี่น้องครับก็คือป๋ามีตามหัวมาไล่อย่างดีครับพี่น้องครับ
โอ้โหโห
อันนี้ผมก็ที่หัวมาไล่เนาะอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
โอ้ถือว่าเป็นมีดอย่างดีเนาะพ่อเนาะ
อย่างดีครับ
โอ้ดีอกดีใจบ่พ่อ
ครับโอ้ดีใจครับดี
เป็นได้พ่อรู้สึกว่าเป็นได้ครับมีดตัวนี้
ดีใจครับนี่แหละคือผมสิรักษาไว้บ่ให้แฟนคลับนี่เสียเสียใจครับคือมีตัวนี้
บ่ให้ผิดหวังเลยตัวนี้
ซิก้า
สิรักษาไว้เลยครับ
ซิก้าใส่บ่เนี่ยเฮา
ใส่ครับกันมาแล้วต้องใส่ครับ
ครับ ใส่อยู่แต่ว่าผมก็สิใส่แบบทุนถนอมครับผมครับเพราะว่าเพิ่นเอามาให้นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ที่ได้
ครับ ครับผม
ได้นกได้หนูได้ปูได้ปลามากก็เอานี่แหละครับเฮ็ดได้อยู่ได้กินเนี่ย
เฮ้ยคมครับ
โทษนะครับตอนนี้ผมไปทำงานนี่
แม่น
คนก็ว่าดีกว่า เขาเดียวกันเท่านั้นนี่แฟนคลับผู้เจ้าคือคักแต่ส่งนั่นส่งนี่มาให้ว่าซะ
เบิ่งเบิ่ง
บอก
ผม
เบิ่งเดียว
ง่ายว่า
ก็ดีใจเด้ครับเขาเจ้าบอกมาจังซั่น
เบิ่งเดียวผมเด้อ
เฮาดีใจเพราะ
อัน
ครับดีใจ
ว่า เพราะว่าเฮาเอ็ดไว้แล้วมี
เบิ่งเดียวเนี่ย
ครับ
มีแฟนคลับให้การสนับสนุนเฮาให้การต้อนรับเฮา
ครับผม
ฮักแพงแบ่งปันเฮาแม่นบ่พ่อ
แม่น ครับ
ถ้าเพิ่นบ่ฮักบ่แพงเพิ่นบ่เอามาให้ได้ของจังซี่
แม่นอยู่
ญ้อนเพิ่นเห็นครับ
ของหมู่นี่ล่ะแนวมันบ่สูญหายง่าย
ครับ
คือว่ามันบ่บูดบ่เน่าเป็น
ใช้ประโยชน์ได้
ครับ
แล้วเฮาก็ใช้ในชีวิตประจำวันพร้อมของพวกนี้แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ แม่นแม่น
ต้องได้ใช้มีดถุงมือดิล่างูสิงมากก็ต้องได้สับอยู่ตลอดดิ
โอ้ยเอาปูปลากบ
กบปูปลากบเขียดหมู่นั่นล่ะ
กบเก็บ กินหนูกินได้ก็ใส่นี่ละเออ
แม่นได้ทุกอย่างทุกแนวก็เป็นวิถีอีสาน
ครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เพิ่
ของเรา
ครับผมครับ
นชื่อว่าจั่งใดก็ผู้เพิ่นส่งมาหั่นแหม
วิถีชีวิต
นี่ครับผมครับต้องต้องระบุชื่อเป็นอีกเทื่อนึงเนาะ
นี่แหละ
แม่นครับ
ก็คือกิติกิติกูลครับผมครับยอดพิกุลนะครับผมครับเกิดส่งมาจากตลาดผู้
ครับ
ถนนเทิดไทยบอกครับผมแขวงบางยี่เรือเขตนนทบุรีกทมนะครับเนาะบางทีครับอ่านบ่ถือว่าอย่างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ
ครับ ครับ
ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ
เพราะว่า อ่านหนังสือบ่ค่อยเก่งปานใดแต่ว่าก็
ขอ ขอโทษขออภัยเด้อหัวหน้าเด้อ
ครับก็ขอบคุณเพื่อนหลายๆครับที่เพื่อนเอาให้มาสำหรับแฟนคลับหลายๆคน
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเฮาก็ขอบคุณเบิดล่ะที่แฟนคลับทุกๆคนที่เพิ่นเบิ่งให้การติดตามเฮานะพ่อเนาะ
ครับผม ผมขอบคุณหมดทุกคนนะครับที่
ครับผม
ครับ
ผู้ใดคือเบิ่ง
วิถีอีสานเฮา
เป็นวิถีอีสานนี่ไหมครับ
ถือว่าเป็นกำลังอกกำลังใจเฮาทุก
ถึงสิบ่มี บ่ได้ส่งมาผมก็ขอบคุณคือเก่าเด้อครับผู้เบิ่งผู้นั่นครับ
ครับก็ฮักกับแพงคือเก่า เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาก็อยากถ่ายทอดวิถีชีวิต
แม่น ครับ
อ่าของวิถีอีสานเฮาพี่น้องครับอยากเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง
ก็คือเฮ็ดไปนี่ พวกผมนิติอีสานนี่สิบ่เฮ็ดแนวผิดกฎหมาย
ฮักฮักฮักแพงกันเด้อพี่น้อง
ครับ
สิ่งยาเสพติดอิหยังก็สิบ่เข้ามาพัวพัน
กัน แม่นอยู่
เฮา
เลยครับ
กรุงเทพฮักแพง
บ่เอาเฮา
บ่เอาบ่
กัน
เฮาเอ็ด
เอา ครับ
หาอยู่หากินนะพ่อเนาะ
เอาเสียด้วยความบริสุทธิ์เลยบ่ผิดกฎหมายอีกต่างหากครับ
ครับ ครับก็คืออันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดวิถีชีวิตประจำบ้านของเฮาที่เฮาไปหาอยู่
ครับ ครับ
ครับอีกอย่างหนึ่งสัตว์สงวนเฮาก็บ่เอาคือกัน
หากิน ครับเฮาตัวใดสงวนเฮาสงวนตัวใดตัวตัวกินเฮากินเนาะตัวใด
ครับ กินก็กินแม่น
ครับผม
ตัวใดอนุรักษ์เฮาอนุรักษ์
ครับผม อนุรักษ์ไว้ครับผม
ครับพี่น้องครับเพราะว่าการล่าหรือการหยังเฮาก็เลือกอยู่พี่น้องครับตัวใดควรอนุรักษ์ก็อนุรักษ์ตัวใดล่าเฮาก็ล่านะพี่น้องเนาะ ก็คือขอบคุณหลายๆล่ะก็คือต้องขออ่านอีกเทื่อนึงนะครับผมครับ
ครับผม
ครับผม
ก็คือคุณกิตติกุลนะครับผมครับ
โอ้ขอบ
กิตติกุลยอดพิกุลครับผมครับ
ครับ
ขอขอบคุณหลายๆเด้
ครับเพิ่นส่งมีดมาให้นะพ่อเนาะ
ครับ
อนั่น
ดีใจ
ครับผม
พี่น้องป้องปายก็ได้
แล้วก็มีแล้วก็มีเจ้น้อยครับผมครับ
บ้าน
ครับเจ๊น้อย
เจ้น้อยนานาเพิ่นโอนเงินเขามาให้ครับพี่น้องครับ
โอ้
ผมก็จะได้แจ้งทาง ทางสมาชิกเฮา
ครับผม
ทางพานวิถีอีสานว่าเพิ่นได้โอนเงินเขามาให้ เพราะว่าเพิ่นโอนมากับว่าเป็นอยากเลี้ยงสงกรานต์เฮาตอนแรกว่าสิโอนมาก่อนสงกรานต์แต่มันยากเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากเลี้ยงสงกรานต์กันทั้งปีใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับครับผม
เพิ่นก็ว่าให้เป็นค่าน้ำยาพานค่าขนมขนมเล็กน้อยเด้อเพิ่นก็บอกก็คือว่าเป็นการสนับสนุนเฮาเฮาก็ดีใจหลาย
ครับ ครับ
ครับผม
ก็คือเจ้น้อยนี่เพิ่นก็ถือว่าเป็นแฟนคลับตัวยงเฮาได้พ่อ้
โอ
เจ๊น้อยเจ๊น้อยเบิ่งกันยาวๆนะจังน้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ถึงสิ เลยสงกรานต์ไปแล้วก็บ่เป็นหยังหรอก
ครับ
เจ๊น้อย
ครับหมู่ผมก็ขอบคุณคือเก่าล่ะครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมครับที่เพิ่นเอามาให้
เบิ่งเบิ่งได้หลายนะนั่น
แล้วก็มีอาจารย์เกต
เจ๊จ๋า
ครับ
ครับที่เพิ่นมาก่อนหาเฮาเลยอาจารย์เกตพี่
ครับ
เกลียดเกลียดกับกุ้งติ
กุ้ง ครับที่เพิ่นมอบเสื้อให้เฮา
แม่นครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยงามโอ้ยพวกนี้เบียง
ก็ถือว่างามหลาย
ครับนี่ผมก็ใส่เสื้อของอาจารย์เพิ่นมอบให้แล้วครับ
ครับ
ครับ
เอ
ครับผม
อสุด
แต่
ก็คือ
ยอดเลย
ว่า
สุดยอดสุดยอด
ก็คือเพิ่นให้แล้วนี่
ปกติก็ต้องใส่เป็นการเป็นงานปกติเขาบ่ใส่ไปนำบันไดก็เพราะว่าเฮาก็ฮักเฮาก็รักษาของของเพิ่นที่เพิ่นให้นะพ่อเนาะ
ครับ แม่น ผมก็ ผมก็บ่ใส่ไปตึกแหแล้วบ่กล้าใส่ไปแล้ว
โอ้ย
อันอัน
ซักไปอย่างดีพุ่นแม่ห้อยไว้พุ่นนะ
ครับซักไว้หมดแล้ว
หาหาแล้วเดียว
อืม
ใส่ไปตึงเหียก็ได้เดิเหรอ
ได้อยู่
ได้ก็ได้ก็แล้วแต่ก็บ่เป็นหยัง
แต่ใจอยู่แต่ว่าเฮาไว้ทะนุถนอมไว้
เพิ่นก็บ่ว่าเด้เพราะเพราะว่า
ครับบ่ว่าบ่ว่าครับก็คือ
คือเฮาสิใส่ไปหยังเพิ่นก็บ่ว่าดอก
ครับแต่ว่าเฮาก็เฮาก็จะ
แต่ว่า
แต่ว่า
รักษาเนาะของเพิ่นเอามอบให้
เฮาอยากรักษาเฮาอยากทะนุถนอมไว้
คันคือใส่ไปตึกแหแล้วมันก็สิ
อยากมันเก่า
เวลาเป็นการ
เพื่อน
มันแก่
งานสิผมก็สินุ่งมันก็สิบ่เป็นตัวนุ่งนะ
มัน
ครับก็อยากได้ก็อยากมันใหม่มันงามอยู่เนาะเพราะว่าเพราะว่าไผละมักสวยมักงามคือกันครับพี่น้องครับคือต้องขอบคุณอีกครั้งสำหรับแฟนคลับที่เพิ่นส่งส่งของมาให้เฮา
ครับ แม่นครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับก็ขอ
โอ้ขอบขอบคุณหลายๆ
ผม
ก็ขอเอ่ยนามก่อนก็คือมีพี่โก้
นะครับ
พี่โก้อาจารย์เกตพี่กุ้ง
ครับผม
อาจารย์นุ่มหรือว่าครูนุ่มเฮาครับพี่น้องครับแล้วก็มีอ่า
อาจารย์หนุ่ม
แล้วก็มีเจ้น้อยครับผมครับเจ้น้อยนานาแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นซื้อว่าอย่างไหนซื้อจริงเพิ่นแต่ว่านี่คือซื้อทั้งเฟซ คือแชทคุยกันทั้งเฟซนะครับผม
เพิ่นซื้อน้อยล่ะซื้องามแล้วครับอย่าไปเปลี่ยนเด้อ
บัวแม่นงานแต่ซื้อคนกับงามกันครับ
คนก็สิงามล่ะคิดว่านี่
แม่นเจ้น้อยหรือว่าพี่น้อยครับผมครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้การสนับสนุนแฟนคลับวิถีอีสานเฮา แล้วก็มีนี่นะครับผมอันกิติ กิกิติกุลนี่ครับผมครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องครับผม
ยอดผม
ครับต้องขออ่านดูแน่กิติกุลยอดพิกุลนะครับเพราะต้องขอบคุณหลายๆได้ที่เป็นทรงมีด
ครับ
ทำครัวมาให้ก็ดีละเฮาสิได้มีมีดเพราะว่าแตะเก่ายากหลายไม่ได้ว่าใช่หยังวันนี้มีมีดอย่างดีครับผมนี่ก็คือ
แม่น
ครับผม
มีดตามหัวมาไล่แหละเพิ่นเอาให้มาหลายเล่มเลย
เอานี่ เรื่องเรื่องถือมีดนะเขาจะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับเอ้ยนี่ครับผมมันส่งมาให้ก็คือว่าก็บอกง่ายๆ
เห็น
โอ
ว่า
้
บ่แม่นธรรมดาได้พอแพงพร้อมได้มีดนี่
แม่นอยู่
มีดตามหัวมาไล่นี่บ่แม่นธรรมดาได้ครับแพงครับผม
เล่มหนึ่งบ่หน่อยบาทนี่นี่
เมียนแล้วมีดหนามีดอย่างดีครับคำว่าตามหัวมาไล่บ่ว่าอย่างมันดีเบิดของหัวมาไล่เนี่ย
ไม่ก็ มีดรุ่นนี้เขาเจ้าพวกแม่ค้าเขาเจ้าใส่ดีตัวนี้
นี่ครับพี่น้องครับ ครับ ก็คือเพิ่นส่งมาให้ตอนแรกเพิ่นก็บ่บอกว่าส่งหยังเพิ่นถ่ายเฮาเซอร์ไพรส์
สำหรับ ครับ <laughs>
เฮาก็ขอโอ้ขอบคุณหลายๆดีใจหลายว่าง่ายว่าแฟนคลับเพิ่นส่งมาให้เฮาดีใจเฮาดีใจเบิด
ครับ โอ้ดีใจตัวครับดีใจ
ว่าได้ส่งหยังมาให้เฮาดีใจเบิดตัวอย่างเฮาบ่ได้เลือกโอ้ดีบ่ดี
ดีใจ ผม
ดีเบิดทุกอย่างคือแนว
ดีเบิดทุกอย่างแนว
ครับ
ครับ
ต้อนรับเบิดทุกคนครับผมแต่ว่าอาหารลังเทียก็มันอาจสิจำชื่อบ่ได้เนาะเพราะว่าแฟนคลับตอนนี้ก็ยังหลายอยู่ตอนนี้
ครับผม ครับพี่น้องครับ บ่ก็บ่หลายดอกแต่ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นยาวแฟนคลับก็บ่ค่อยมีปานใดดอกครับพี่น้องครับก็ฝากแน่สำหรับผู้ที่ติดตามใหม่ๆก็ฝากให้เป็นแฟนคลับเขาแน่ครับผมครับก็ยังบ่หลาย
ชื่อ นี่
ครับ
ปานใด
ครับผม
ก็อยากได้อีกละอยากได้อีกหลายๆพุ่นละ
ยังยังอีกหลายว่าดิ
ให้
บ่
เอาเอาเอา
ให้ติดตามมันแฟนแฟนคลับมันวิถีอีสานนี่เด้อพี่น้องเอ้ยครับ
ยังบ่หลาย ครับ ครับผมครับนี่แหละครับผม ก็คือ
พันธานั่น
ของขวัญที่คุณพี่กิตติกุลนะครับผมครับยอดพิกุลเป็นส่งมาให้ครับผมครับก็ขอบคุณหลายๆครับ
พันธานั่นคนจน
ที่เพิ่นมอบของขวัญสิ่ง
แล้ว ติดตีร่างกายเบิ่งเหตุจะ
ที่มาให้อยากให้เฮา อยากให้เฮาใส่เฮาสอยนะพ่อเนาะ
ไปดอก
ครับผม
ขอบคุณหลายๆดีอกดีใจที่งานวิถีอีสานเฮา
อยากได้หลายๆบ่ล่ะครับแฟนคลับอะมาเที่ยวบ้านแต่เที่ยนี่มาเป็นรถ
อันนี้ อันนี้ก็บ่ได้ถือว่าเป็นอาวุธดอกหรอกว่า มีทำครัว
เอ้ยแมงมวน
ครับมาเต็มรถรถเลยพวกผมเนี่ยอันหาสิ่งว่าไม่กินรถ
เบ้
อยู่
มันยังคักกว่า
ยเอาเพิ่นมวนกันรถ
อยู่เลย
ครับ
กินกันมันมวนแบบคนอีสานบ้านเฮา
ว้ายแฟนคลับมาหลายๆนี่ผมพวกผมภูมิใจนี่
กะเฮากะครับ ดีใจดีใจดีใจ มันอบอุ่นนะพ่อเนาะมันอบอุ่นมันดีอกดีใจที่ว่าแฟนคลับนี่ก็เป็นไผก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้น
ครับ ครับผมเป็นพี่เป็นน้องกันแม่นครับ
แม่นบ่พ่อ
แม่น
ต่อไปเขาก็มีพี่มีน้องหลายๆครับพี่น้องครับเพราะว่าวิถีอีสานเขาก็ต้องการแบบ
ปัน อัน
ครับ
นี้แหละต้องการพี่ต้องการน้องเนาะไปใส่ก็มีคนหูจักกันนะแพงแบ่งปันกัน
ครับผม
นาย
คือจัง
นี่แหละครับพี่น้องครับ
พวกผมก็บ่คิดว่าพวกผมสิมีในมื้อนี้เด้
อันเดี๋ยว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 ถามกันนะ
ถามบ้างเลยครับ
อัน กันกันพี่น้องมาหาเนี่ยแฟนคลับมาหาเนาะเฮาอันกินยิ้มบ่ดีดีใจบ่
ดีใจครับ
ภูมิภูมิใจบ่
ผมนี่ครับคือคุณพ่อถามเพิ่นนั่งกินอิ่มทั้งดีใจทั้งภูมิใจที่แฟนคลับมาหาครับผมครับ
ครับผม กัน
นี่ก็คือ
กันพี่น้องเข้ามาน่ะมาแฟนคลับมามาหานี่อันพันธาน่ะโอ้ภูมิภูมิใจหลาย
แม่นครับสำหรับพันพันถาเพิ่นแต่ว่าเมื่อนั้นอาจารย์นุ่มมาหาเนี่ยบ่ปากบ่ค่อยปากปานใดเพิ่นนั่งแบบ
ครับผม
ครับ
ไปอายแน่ว่าซั่นว่า
โอ้ยบ่
เพราะว่ามื้อนั้นยังบ่ถึงน้ำยา
อยาก
ครับ
ครับ
อยากอายเนี่ยอยู่เขาเจ้า
ครับก็บ่เป็นหยัง
คนเขาเจ้าเป็น
ครับก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นแฟนคลับเป็นพี่เป็นน้องกันครับ
อาจารย์ ผมก็เลย ครับผม
ฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้องครับคนอีสานบ้านเฮา
ก็คือว่าช่วงนี้ขอโทษหลายๆนะครับผมพันปลอมนิติสารนี่ผมก็บ่ค่อยได้ว่างมาเลยครับขอโทษนะครับบ่ค่อยได้
อาจารย์
บ่ค่อยได้ไป
ไป ปานใดครับ
ครับพี่น้องครับก็คือคุณพ่อผมมียากยากงานเขามีภาระหน้าที่เขาก็ต้องไปตะกอนบ่ว่ากัน
ครับ ครับ แม่นอยู่ครับคือ เมื่อใดจำเป็นหรือว่าจังซั่นจังซี่นี่ผมก็ต้องไปแล้วครับ
แม่นครับเฮาก็ต้องหานะพ่อเนาะ
ผมคือว่างานผมสละได้ครับ
แม่นแม่นเข้าใจก็คือมีครับมีการมีงานมีหน้าที่เขาต้องไปเฮ็ดเฮาก็ต้องหาเรื่องชีพเรื่องหยังหารายได้เข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าเฮาว่างเฮาก็ไปหาอยู่หากินนำกันเก่าเนาะพ่อเนาะ
ก็ต้องไปทำล่ะครับ ครับ ครับผม แม่นแม่นครับ
ทีมงานวิถีอีสานเฮาครับพี่น้องครับก็คือถ้าเกิดว่าเฮาไปถ้าเกิดว่าคุณพ่อปอมไม่ได้ไปหรือพันตักได้ไปพันถาได้ไปทำได้มากกับว่าฝากกันอยู่อย่างเก่าเพราะว่าเป็นทีมงานเดียวกัน
ครับ ครับจังซั่นล่ะครับคือทีมงานเดียวกันฝากฝังเด้อครับ เห็นผมบ่ไปก็ได้อย่าสว่าผมลาออก
บ่ได้ออก
ก็คือผมบ่ได้ลาออกดอกคือพวกผมนี่เป็นทีมงานเดียวกัน
ก็ ก็ยัง
บ่แม่นลา
คือเก่าล่ะครับ
แม่นหาอยู่หากินนำกันครับพี่
ออกคือคือว่า
ครับ
น้องครับ
ยากยากกันเกี่ยวเขา
<laughs>
ก็ง่ายว่ากับมีการมีงานแต่ว่าก็
ครับ
คุณพ่อปอมถึงว่าไปแน่บ่ไปแน่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็ยังเป็นถือว่าให้เกียรติเพิ่นเป็นหัวหน้าทีมงานของ
สบายใจครับผม
ครับ
วิถีอีสานเฮาครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าหมู่นิ่งสุขุมหาอยู่หากินก็ถือว่าหมานกว่าหมู่
พันถาครับพันถาครับ
พันถาก็อย่าไปซ่าเด้อครับมื้อนี้เพิ่นเมาคำบ่เมาก็เอาไม้งัดปากก็บ่เว้า
<laughs> บ่เป็นหยังหรอกครับคือก็มีมั่งแหละครับ
ก็เป็นมื้อวันเว้นนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้
เอามือจกปากกับว่ากัด
ครับ ครับผม
ผมกูรู้อย่างนั้น
ก็ถือว่ามื้อนี้วิถีอีสานเฮาประสบความสำเร็จ
สำเร็จครับ
ครับผม
ครับผมก็ดีอกดีใจที่แฟนคลับเพิ่นส่งของมาให้เฮาก็เลยอยากมาบอกว่าเก่า
โอ้ ดีใจครับ
ที่เพิ่นส่งมาให้นี่ถือว่าโอ้ดีอกดีใจปลื้มอกปลื้มใจหลายที่เฮาเฮ็ดไปแล้ว
ครับ
ครับผม
ที่เฮาเฮ็ดไปแล้วบ่ได้สูญเปล่าเหี่ยไปไสแต่ครับแต่แต่ก็มีสิ่งที่ตอบแทนขึ้นมาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็คือได้ทั้งได้ทั้งพี่ทั้งน้องได้ทั้งความรักความอบอุ่นที่มอบให้กันแม่นบ่
ครับแม่นแม่นแม่น
วันนี้ผมพัดปอมนี่ก็อยากถามหัวหน้าเตียนมันว่า
ครับ
อยู่บ่อยู่เฮาคิดขึ้นมาแบบใดเห็นผมไปอูดหนูที่แถลกคือจังได
แม่นครับที่ตอนแรกเริ่มเริ่มต้นเลยบางคนอาจจะถามว่าวิถีอีสานเฮาเกิดขึ้นมาได้จั่งใดเนาะครับเนาะ
ผมก็บ่คิดว่าสิเป็นจังซี่ผมปกติผมก็ก็เคยไปเอาหนูออกจากนามันมัน
ครับ มันหลาย
อันกวดกันแท้ผมมันอาบน้ำบ่อยู่จักเที่ยหม้องนี้
ก็เลยขุด
บัดนี้
ก็ก็
รูดอูดออก
หัวหน้าเต้นเพิ่นมันไปเห็นบัดนี้
ก็เลยสั่ง ก็เลยสั่งขึ้นมา
ครับ แม่นครับพี่น้องครับเพราะว่าผม
ก็เลยสร้างขึ้นมาเป็นหนังนี่แหละครับ
ครับกับกับว่าเป็นหนังหรือว่าเป็นคลิปก็ได้เพราะว่า
ครับ
ครับผม
มันถ่ายทอดวิถีชีวิตความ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 เป็นจริงของของบ้านเฮา
ครับ ความเป็นจริงล่ะครับ
อืมความความเป็นจริงของ
ความเป็นจริงบ่บ่ได้ว่าไม่ตัด
บ
ของของอีสาน
ต่อบ่ได้เป็นหยังกันว่าอิหยัง
่มันเป็นจั่งซี้มันเป็นจั่งซี้
บ้านบ้านเมืองเฮา
ก็คือว่าเป็นวิถีอีสานของเราโดยตรงแหละครับเนี่ย
ครับว่าง่ายว่าเป็นวิถีชีวิตประจำบ้านเฮาอยู่แล้วการหาอยู่หากินนะพ่อเนาะ
ครับ แม่น ครับผม
เพราะว่าคือจั่งผมนี่ก็ต้นกำเนิดจริงๆก็เป็นคนมาจากบึงกาฬครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่ามาเป็นเขยเพิ่นแล้วบัดนี้ก็มาอยู่บ้านบัดนี้เห็นคุณพ่อปอมเห็นม่านทักข้ามฐานไปหาอยู่หากินก็เลยได้ไปนะเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับตัวผมแล้วก็บ่แม่นมืออาชีพที่จะไปหาอยู่หากินหรอกครับพี่น้องครับก็บ่แม่นคนหาอยู่หากินบ่แม่นพันที่จะไปหาอยู่หากินได้เก่งปานใดแต่ว่าพอได้
เด็ก
ครับ
นิดหน่อยๆครับพี่น้องครับเฮ็ดได้พอหาได้นิดหน่อยๆก็ถือว่าบ่บ่บ่เก่งบ่หยังเลยล่ะแต่ก็อาศัยไปกินนำคุณพ่อปอมแหน่
เด็ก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  เด็กเด็ก
ครับผม
พันศักดิ์แหน่พันถาแหน่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ก็เลยเป็นทีมงานเดียวกันเนาะพ่อเนาะไปอยู่ไปกินนำกัน
ครับก็คล้ายๆว่าทีมงานเดียวกันแล้วล่ะครับ
ครับหาอยู่หากินนำกัน
ไปไสก็ไปนำกันล่ะครับบัดนี้
นี่แหละครับต้นกำเนิดการเกิดขึ้นมาของวิถีอีสานเฮาครับพี่น้องครับเริ่มเริ่มว่าง่ายว่าเริ่มเริ่มต้นเลยเริ่มแรกเดิมที่ก็คือเกิดมาจากจังซี่
เริ่มเรียกเลยเริ่ม
แล้วบัดนี้มันก็เลยผูกพันกันมา
เริ่มเรียกเริ่มตัวใหม่
ครับ
หาอยู่หากินฮักแพงแบ่งปันกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
<laughs> ครับผม
เป็นพ่อเป็นอ้ายเป็นพ่อของวิถีอีสานก็คือฮักแพงกันถือว่า ที่เฮาเอ็ดไปแล้วกับบ่ได้สูญเปล่า
กัน
แฟนคลับเพิ่นให้การต้อนรับ
ครับผม
กันพี่
ให้การสนับสนุน
ครับ
น้องป้องไปฮัก
เฮาฮักแพงแบ่งปันกัน
ภูมิใจนี่แหละครับคือว่าแฟนคลับก็จริงจังคือกันหมู่ผมก็จริงจังคือกันแหละครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ฮักแฟนคลับมัน วิถีอีสานนั่น ฮักกัน
ขอบคุณจากใจจริง
ฮัก
ใจจริงเลยที่
ปักเต้น
เออจากใจจริง
ครับบ่แม่นบ่
แน่เด้อ
จริงจังจากใจ
แม่นแกล้ง
เด้อ
จริงครับพี่น้องครับที่แฟนคลับให้การสนับสนุนทีมงานวิถีอีสานครับพี่น้องครับต่อไปเฮาก็จะมีกำลังกำลังอกกำลังใจ
เลยครับ ครับผม แม่นครับ
ที่จะสร้างผลงานดีๆออกมาให้แฟนคลับได้เบิ่งแม่นบ่ทีมงานพาวิถีอีสานเฮา
ครับ
แม่นครับแม่น
ครับ
อันแฟนคลับมาบ้านมาซองก็
เทถาก็ ก็สิมีแห้ง
สิได้กินข้าวกินน้ำแล้วขึ้นยังกลับบ้านกลับซองนี่ครับ
สู้ต่อไป
ครับ
บ่แม่น
คำจากมากับมา
มาสามกันคำหนึ่งสองคำกลับบ่เอาเด้ครับต้องกินข้าวกินน้ำครับ
บ่เอาต้องมาหากันฮักแพงแบ่งปันกัน
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับวิถีอีสานเฮา
ครับผม ทำทำทำกันเด้อมามาหาผม
การอยู่การกินเฮา ครับ
บ้านบ้านเมี่ยงมาจากไหน เงี้ยนเงี้ยนนั่นพันษาอยู่ไส
เออเออบ่บ่เป็นเมาเลยตอนเมาบ่เนาะบ่ยังบ่เมาไปลี่อยู่ในเรื่องมาจังเนาะนะ
บ่ ข้าข้าก็จะมาอยู่ไส
ก็หยอกกันเด้อพี่น้องเด้อครับ
เงี้ยนพันษาพัน
ครับ
พี่น้องครับคำมากับมาเฮาก็ดีอกดีใจหลายที่มาเนาะ
ครับ
ครับผม
พ่อเนาะ
ผม
ดีใจตัว
ครับ
มามาหานั่นผมก็ได้
ถือว่ามื้อนี้ก็ ได้ได้ของขวัญของฝาก
เมื่ออาจารย์หนุ่มมาผมก็ ว่ามันสิบ่เห็นเพิ่นผมเลิกจากงานมาครับผมมา
อย่างงาน ครับ
เรียก
เห็นบ่ผมก็ดีใจเด้อครับ
ครับดีใจครับ
อาจารย์หนุ่มเด้อครับเอ้ย
ครับผม
พันพัน
ว่าไงว่า
พันถามมวนมวนอย่างเดียว
นี่ก็ดีใจหลายที่เพิ่นให้มาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแหละที่มีแฟนคลับเพิ่นส่งของมาให้เด้
ครับแม่น ครับ
เฮาก็บ่คิดบ่ฝันล่ะที่ได้แบบนี้
บ่แล้วบ่คิดแล้วครับ
บ่คิดบ่ฝันนะครับโอ้ยดีใจหลายพี่น้องครับว่าง่ายได้แต่เกิดเป็นคนมากก็มีคนส่งของให้จักเทื่อ
บ่แล้วครับบ่ก็บ่คิดบ่ฝันคือว่านั่นล่ะ
เออดีใจครับพี่น้องครับที่มีที่มีแฟนคลับหรือว่าไอ้น้องฮักแพงแบ่งปันเป็นพ่อเป็นแม่
อ๋อ
ครับ
เพิ่นฮักแพงแบ่งปันให้การเอ็นดูให้การ
พี่พี่น้อง
ครับผม
สนับสนุนเฮา
คือคือมาหลาย
ว่ามันสุดยอดพุ่นละให้สองโปเลยครับให้สองโปเลย
นะพ่อเนาะ นี่ครับพี่น้องครับอันนี้เฮาก็จะได้แบ่งกันไปใส่
พี่น้องเขาคือธรรมดา
ครับผม
ครับอันนี้เพิ่นแบ่งให้ที่ได้แบ่งกันไปใส่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ถือว่า
ครับผม
เป็นการใส่ในชีวิตประจำวันในครัวเรือน
เพิ่นให้เอา
เนี่ย
คือขาดบ่ได้
ไป
เป็นมีดทำครัวครับผม
ปานตาเพิ่น
พันพันขาครับ
เพิ่นให้เอาไปเฮ็ดแนวกินนะจะไปไล่ฟันเมียนะ
เข้าใจอยู่ครับ
พันขาครับผม
ครับเข้าใจครับพันธาเข้าใจครับเข้าใจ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 เพิ่นหูอยู่ว่าพันธาก็ได้
เย็ด
เอาละครับใจเย็นมันยังตลกยังตลก
ตลกเนี่ยผม
ครับนี่ครับผม
ยังบ่ได้ขอดมยานะมือจกปากกับว่ากัดไหมอมสูรู้
นี่ก็พี่น้องก็ดีใจหลายครับสำหรับแฟนคลับที่เป็นหาสนับสนุนนะพี่น้องเด้อก็ขอให้ฮักแพงแบ่งปันก็ขอให้สนับสนุนเฮาต่อไปเรื่อยๆ
เนี่ยมันมันเดียวอ่อน
ครับผม
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เฮาก็สิถ่ายทอดวิถีชีวิตก็สิเผย
ครับ
ครับผม
แพร่
กะทิ
ความเป็นอีสานเฮาต่อๆไป
ครับเขาจะเป็นอีสานไปเรื่อยๆล่ะครับ
เพราะว่าเฮาก็เป็นอีสานอยู่แล้ว
อยู่อีสานอยู่แล้ว
เขาเป็นฝรั่งบ่ได้ดอกพ่อใหญ่เอ้ย
อืม
เป็นอันอื่นบ่ได้
เฮา
บ่ อีสานนี่บ่แม่นคนลาวเด้
นี่
เอออีสานนี่ครับ
คนละอย่างกัน
ว้าวก็
คนละอย่างคนละอย่าง
ก็
คนลาวก็ต่างหาก
คนละอย่างกันคนละอย่างกันครับครับครับคนอีสานคนอีสาน
อีสานตัว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับผม
ก็ได้บอกกล่าวแฟนคลับที่เพิ่นอ่านมาแล้วก็ได้ไล่ไล่ แบบว่าเว้าไล่น้ำเพิ่นแล้วเนาะว่ามีไผแน่
ครับ
ก็จังไดก็ชี้แจงไปแล้วครับพี่น้องเนาะจังที่แหละครับพี่น้องครับขอขอบคุณหลายๆที่มาส่งของส่งของส่งอีหยังมาให้หลายๆอย่างหลายแนวได้เอาให้เฮา
ครับ
โอ้หลายหลาย
ขอขอบคุณหลายๆครับผม
บางเทื่อเพิ่นมาก็บ่เคยมามือเปล่าจักเทื่อแฟนคลับเพิ่นมีของมาต้องมาฝากเฮาก็ดีอกดีใจหลายเนาะ
แม่นอยู่ครับ
เนี่ย
พ่อ
ครับ
นี่แหละครับผมครับก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตคนอีสานเฮาเพราะว่าเฮาก็เอ็ดไปจังซี่เนาะพ่อเนาะเพราะว่าเฮาก็การหาอยู่หากินก็หาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ร่ำได้รวยเพราะจะไปมีเงินมีทองที่จะไปซื้อไปแลกปานใดเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
ตัวใดพอหาได้ก็หาตัวใดพอเอ็ดได้เฮาก็เอ็ดครับพี่น้องครับ
แม่นล่ะครับ
นี่แหละครับวิถีชีวิถีชีวิตคนอีสานเฮา
ครับผมหัวหน้าโค
แม่นว่าพันศักดิ์
ก็คือแฟนคลับทุกคนนี่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับ
โอเคเลยครับผม
ครับที่เพิ่นมอบของ
อย่าใส่ อย่า
หัวหน้าโค
มอบหยังมา
ใส่ไข้อย่าใส่ป่วยอย่าใส่มีความเจ็บต่อมันเป็นการบ่ดีหรอกครับ
โอเคเลย เนี่ย
ครับให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแรงทุกคนเลยครับ
ครับสำหรับแฟนคลับวิถีอีสานเฮา
ครับ
คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ ครับก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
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 ผม
ผม
สวัสดีคร
สวัสดี
สวั
ับ
ครับ
สดีครับ